สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง Verz นะครับ ห่างหายกันไปตั้ง 4 เดือนนะครับการไม่ได้ลงคลิปใน YouTube นะครับ ผมก็กลับมาแล้วนะครับกลับมาลงช่วงหยุดยาววันปีใหม่ 9 วันนะครับ ผมก็จะมาเล่นเกม blindshot นะครับ เกมที่ฝรั่งเขาชอบเล่นกันนะครับ เดี๋ยวมันเป็นเกมแบบเอาปืน เราจะไม่เห็นตัวแล้วเอาปืนแบบจ่อเอาเลเซอร์จ่อเอานะครับ นี่ครับ เกมมันก็แบบน่าสนใจมากเลยนะ แต่ว่าตอนนี้มันเป็นเวลา เที่ยงคืน 24 นาทีนะครับ เพื่อนผมนอนกันหมดแล้วนะครับ ไม่รู้ว่า ไอ้เฮียรีบนอนชิบหายนะครับ เหมือนเป็นเด็กอนามัยกันนะครับ ผมก็จะมาเล่นคนเดียวไปก่อนนะ เดี๋ยวผมจะขนเพื่อนมาเล่นทีหลังนะครับ เดี๋ยวคลิป ถ้าใครอยากดูคลิปหน้าก็ฝากเม้นต์ด้วยนะครับแบบ ฝากเม้นต์กันด้วย เดี๋ยวผมคลิปนี้ผมก็จะมาแบบลองเชิงให้ดูก่อนว่าแบบ มันเล่นยังไงเฟี้ยวไหมเกมมันแบบเท่เลยเปล่าอะไรเงี้ย อันนี้ก็แบบเป็นแบบหนึ่งหนึ่งนะครับหมัดหยุงชุนครับ ไอควายเอ้ย โอ้ทำไมมัน มาเดี๋ยวผมโชว์นะครับ ประมาณ1เกมนะ ผมก็ไม่อยากจะโม้ไม่อยากจะโม้ให้แบบฟังหรอกเอาจริงๆ ไหนว่าไอ้เหี้ย กินน้ำก่อนแล้วกัน มา ขอวอร์มแล้วกันนี้เป็นแบบตาแรกนะครับ ผมไม่เคยเล่นนะเกมนี้ผมก็เพิ่งมาเล่นครั้งแรกนะ ดูนะผมก็ขอประมาณนี้นะ ผมว่ามันต้องมีคนโง่ยืนตรงนี้ดูนะ ไม่อยากจะโม้หรอกอะ ว่ามีแน่นอนอะ เอ้ยกูอยู่สุดมันก็มีเนี่ยมีตรงนี้นี่ไง ไอ้เหี้ยแม่นจัด
Yes sir.
ไอ้เหี้ยแม่นโคตรแม่น
Sir. Yes.
ไอ้เหี้ยโคตรแม่น กูบอกเลยกูโคตรแม่นอะ มุมเนี้ยอะ กูบอกเลยมีอะมีแน่นอนอะ มุมเนี้ย กูพูดเลยไอ้เหี้ยไหนแบบมันยืนโง่ยืนมุมนี้นะมึงโดน นี่ไง เอางี้ดีกว่าไอ้เหี้ย กูขอไม่พูดเยอะดีกว่า เอาเป็นมุมนี้ละ มุมนี้แล้วกันนะ ไหนว่ามัน นั่น อันเงี้ยมันมีใครแบบยิงไม่โดนบ้างว่ามุมแบบเล็กเล็กเท่ากระดอนี่ ผมยิงคนแรกเนี่ยนะแบบความโหดอะ ไหนวะ นี่ไงไอ้เหี้ยเอ้ยมันยิงกูควย ไม่เย็ดตายเลยกูโอ้ โอ้โหแบบ อันนี้คือแบบตาแรกผมยังได้ที่สองอะครับเกมนี้แม่งของจริงว่ะอันนี้เกมนี้แม่งสำหรับผมจริงว่ะ เริ่มตาสองครับผมเป็นยิงคนที่สองนะผมก็จะเดาว่าประมาณตรงนี้นะ ว่าแบบ แม่น ไม่เชื่อลองดูแม่นชัวร์โดน 100% เปิง ไอ้เหี้ยโคตรโหด ไอ้เหี้ยโคตรโหด ไอ้เหี้ยโคตรโหดอะไอ้ซ่า นี่มันยืนตรงนี้ครับนี่ผมว่าตรงนี้นะ คือแบบมันต้องมีแบบพวกจิกโกจิกกีแถวนี้อยู่แน่นอนอะ มาดิ นี่ไง ไอ้เหี้ย ไป แบบ ผมแม่งโคตรโหดอะครับ เอ้ยผมยิงคนสุดท้ายโอ้ยเหี้ยมา กูไม่อยากจบที่3แล้วพอแล้ว มานี่เด้อ โอ้โหมันยิงคนแรก โอ้โหไอ้เหี้ย กูจบที่3เป็นเกมที่2ครับผมเลิกเล่นแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะขนเพื่อนมาต่อนะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย